ผมชอบคนแบบสไตล์แบบเนี้ย
สไตล์ bad bad เหรอ
สไตล์แบบคุณอะมันเลื้อนดีเดี๋ยวไปตัดผมด้วย
ไอ้โรคจิต
อืม
เอาจริงไหมอะหนูพี่อะคือพี่ไม่รู้นะว่าแบบ อนาคตจะเป็นยังไงอะชีวิตจริงอะแต่ว่า
ออกจากบ้านได้ยังเพื่อน โหลใครแข็งอะ
สวยไหมตรงเนี้ยผมไม่เคยพาใครมาเลย
ใช่เหรอ
ลงเลย
แบบนี้กับกี่คนคะเนี่ย
ไม่มีนะ ตอนไงหนูไม่คุ้นหูเลยเหรอโหเธอเจ็บจี๊ด เนี่ยอย่าไปเที่ยวทะเลกันแบบสองคนอย่างเงี้ยแล้วแบบบ้านทั้งบ้านทั้งหลังอะ
ขอแบบมีอ่างจากุซซี่ได้ไหมคะแล้วก็ขอวิวทะเล แบบรอบห้องค่ะเป็นคนชอบแบบพื้นที่ส่วนตัวเยอะ
ซื้อ ถ้าผมไปหาคนผมซื้อไอติมไปกินด้วยได้ไหมเวลาผมอยากกินไอติมเวลาเจอผู้หญิง
ๆกินแบบไหนคะกินแบบไหน
วางไว้ตรงที่สำคัญแล้วก็เลีย
อืม
<laughs> อย่างเหลือไหน กูรู้ไหม
จะวิ่งหนีไปไหน
<laughs> กลัว
คือพูดเองเขินเองเหรอ
ใช่
ได้ครับเดี๋ยววันนั้นทาวิปครีมไปให้
ไม่เอาหรอกแต่ซื้อไอติมไปอยากกินรสชาติโยเกิร์ต
โอเค
ตอนไม่หานอนเหรอ
แม่หนูไม่ชอบตรงนี้อะชอบตรงนี้
รอสี่อยู่รอสี่อยู่
ฮะ
มึงร้องฮะเลยเหรอ
พระจันทร์คืนนี้สวยดีนะคะว่าปะ
มุกเดิมอีกอะมานี่
เอ้ามันสวยจริง
<laughs> แล้วช่างก่อเรื่อง เออใครวะ ไอ้ลุงเอ็มมันมา ไอ้เหี้ย แบบไอ้ลุงเอ็มมันนี่มา
ยืนเล่นยืนเล่น
เฮ้ยฮัลโหลเอ็งไม่เอ็งทำแบบนี้ดิแบบไปถ่ายรูปแกใกล้ๆแล้วก็บอกแบบไม่ใกล้มากอ่ะแบบพอดีอ่ะไม่ใช่ไกลอย่างนั้นบอกว่ากลับมาแล้วนะรู้ยัง
ฮัลโหล <laughs>
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยกลับมาแล้วนะเสื้อแดงรู้ยัง
ผมแอบถ่ายไกลๆอันนี้เนี่ย แป๊บนึงนะ
เออไป
โอเค
สวยจังมีแบบ ดอกไม้ข้างหูด้วย ผมชอบคนแบบสไตล์แบบเนี้ย
สไตล์ bad bad เหรอ สไตล์ไหนครับสไตล์ไหนสไตล์วันสไตล์พุ่ง
สไตล์แบบ สไตล์แบบคุณอะมันเลื้อนดี
หนูเลื้อนใช่ไหม
ใช่ผมชอบแบบนี้มันเต็มระบบ
อืม <laughs> เต็มบบ
หนูไม่ชอบผู้ชายแบบผมเหรอ
แล้วถ้าไม่ชอบหนูจะมานั่งอยู่กับพี่ไหมเนี่ย
หนูก็แค่อยากกินหนองมนพี่หรือเปล่า
อยากลองข้าวหลามหนองมนเนี่ยหรอ
ฮัลโหลเฮีย
ใช่
เคยเจอยังไงผู้หญิงที่
ว่าไงเนาะ
ไม่ได้แล้วเนี่ยมันมีคนสไนผมไปบอกเขาเนี่ย
แบบ ได้แล้วทิ้งอ่ะล้อเล่นหยอกหยอก
อะไรนะ
คนสไนช่องผมไปบอกเขาไง
บอกว่า
ไปบอกว่าเนี่ยเรากำลังจะทำอะไรกัน มันจะหาตีนมากระทืบเขาไง
ใช่เหรอ
เออโอ้หมดอารมณ์เลย นี่
อืม
นั่งอยู่เนี่ยนะ
งั้นก็ปล่อยไปเลยงั้นก็ปล่อยไปเลยน้อง
โอเคครับแล้วเฮียไม่มาเหรอ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ครับครับ
แต่เดี๋ยวนี้หล่อขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวว่า
เห็นแล้วน้ำเดิน
เดี๋ยวไปตัดผมด้วย หนูจะตัดผมชีวิตจริงด้วยแล้วก็ไปวันที่24เลยแหละ
ไอ้โรคจิต
อืม ให้หนูไป
ลุงแอมไงหนู
ช่วยปอยไหมคะ
ไม่คุ้นหูเลยเหรอ
ปอยผมเนี่ย
ใครเลือนวะ อะไรนะหนูว่าไงนะ
เปล่าครับไม่มีอะไรแล้ว
เอาจริงไหมหนูพี่อะ เอาตรงๆไหม คือพี่ไม่รู้นะว่าแบบอนาคตจะเป็นยังไงอะชีวิตจริงอะแต่ว่า พี่เออ พี่อยากได้หนูเฉยๆชีวิตจริงแบบมาเป็นแฟนอะ อืมประมาณนั้นครับ อยากแบบ ทำความรู้จักกันด้วย อยากให้มาอยู่ด้วยกันเลยอะ
อืม อันนี้เชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์คะเนี่ย
ก็80ครับ อีก20ถ้าหนูท้องก็รับเลย100เลย
ออกจากบ้านได้ยังเพื่อน
ออกได้แล้ว
ดูในทวิตดี กลับมาแล้วนะรู้ยัง
<laughs> ไงเสร็จ
อันนี้คือจี้จุดนะคือจี้จุดนะ
หนู
ครับ
หนูใช่ไหมหนูเป็นกำลังใจให้พี่ให้พี่อยู่ยันเช้าทุกวันเลยอะ รู้ไหมเนี่ย
ใช่หนูหรือเปล่าวันนี้อาจจะใช่หนูวันอื่นล่ะ7 วันที่ผ่านมามีสาวคนไหนเอ่ย
เอ้า มันก็มีแบบมาเตาะเล่นมาอะไรแต่ว่าพี่ไม่ได้จริงจังขนาดนี้ไง
อืมใช่หรอ
เอางี้24นั้น24ที่จะถึงพี่ลั่นเลยนะ
ลั่นทุ่งปะ
ไม่ก็พี่ลั่นเลยได้ไหมพี่จะได้เตรียมตัว
คือแต่ห้ามคออ่อนนะอยู่
มึงไปเลียนุกแล้วก็ขออนุญาตมีเมียอีกคนก่อน
พ่อมึงอะ พ่อมึงอะโดมาหาแม่มึงอย่างเงี้ย
คออ่อนหรือเปล่า
เออไม่อ่อนครับ มันกินอะไรมันผ่านสมรภูมิมาเยอะละ เอายังไงเนี่ย
อะไรครับ
ก็คือเอาอย่างนี้ได้ไหมสมมติว่าหนูไปวันเกิดหนูใช่ไหม แล้วทีเนี้ยมันตรงไม่รู้มันตรงกับวันเกิดหนูไหมอะ วันแรกอะ หนูไปวันไหน24ใช่ไหม
24ไม่ตรงมันเกิดหนู25
25อ่ะ
ใช่
หนูไปกินกับเพื่อน เสร็จปุ๊บขากลับ เที่ยงคืนมันก็เข้า25แล้วใช่ไหม
อืม
อ่ะหนูบอกหนูจองโรงแรม พี่ก็เลยแบบว่าจะให้ของขวัญหนูวันที่25ด้วยในห้องแต่ต้องหยุดสองสองนะ
อืม
เอ้ยอยู่
ให้เป็นแท่งทองเหรอคะ
อยู่หนึ่งต่อหนึ่งหรือเปล่าอยู่หนูมีหนูกับพี่สองคน
สองสองเลยเหรอมันจะไม่ดีนะ
มันจะไม่ดีอะไรล่ะมันมาขนาดนี้แล้ว
พี่บอกสองสองแล้วใครอีกสองอ่ะ
ก็หนูกับพี่ไงสองคน
เอาอันนั้นมันหนึ่งหนึ่ง
เออหนึ่งหนึ่งกันแหละอาจจะเข้าใจผิด
The winner
กล้าผมกล้าเขากล้าไหม <laughs> มึงให้หนูไม่คุณหนูเลย สรุปได้ไหม หนูกล้าเปล่าแบบ เอาแบบสาระว่าหนูแบบอยากอยู่กับเพื่อนหรืออะไรหนูบอกพี่ก็ได้เออพี่ได้แบบ เออให้ เวลาหนูไง
กล้าเปล่านะถามพี่ดีกว่าไหมเดี๋ยวมาถาม
ไม่ผมไปจริงๆถ้าไปได้ แต่ว่าไปแบบช่วงดึกๆอะ ช่วงแบบ5 ทุ่มเที่ยงคืนอย่างเงี้ย ไม่รู้ร้านปิดหรือยัง ไม่กล้าออกไปเจอคนเยอะไงอาย ใช่หรอกกลัวเป็นในข่าวอะ
นอนก่อนนะครับ พี่ชายจุ๊บจุ๊บ
ได้ข่าวมันเป็นแบบไหนอ่ะอ๋อที่แบบว่าโดนไอ้เนี่ยเหรอ
เอ้ยของครับขอคน100ครับผมครับ
ไอ้หนุ่มไม่มีผัวไงก็คือใครจะมาไอ้นี่พี่ล่ะ
ไม่มีผัวหรอกแต่มีผลกับพี่ไง กลัวแบบเอ้ยหนูนับมากี่คนเนี่ย
นั้นเมื่อกี่คนอะไรอ่ะ
ของครับ100 ของครับ
คืออะไรหนูไม่ใช่คนเจ้าชู้เหมือนพี่ซะหน่อย
โอ้พี่เจ้าชู้แต่พี่รู้ว่าคนไหนสำคัญนะโอเคไหม
ใช่หรือเปล่า
จริง
แต่ก็เอาน้องไว้ที่หลังอย่างนี้ใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรถ้าเป็นพี่หนูก็ยอมหมดแหละ
ๆเอาอีกแล้วนะเห็นไหมชอบพูดแบบพี่พยายามตีเข้าไปในกรอบสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเนี่ยหนูก็ชอบแบบว่าพูดออกข้างนอกฮะอย่างเงี้ย
คืออะไรออกไหนอะ
อ่าสมมติพี่ตีกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ไว้เนี่ยพี่พยายามแบบว่าคุยในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้แต่หนูกำลังจะแบบเดินเข้าเดินออกแบบ พูดออกนอกกรอบอะ
ไม่จริงอ่ะหนูพูดเรื่องจริงทั้งหมดนั่นแหละ หนูก็อยู่ในกรอบแล้วหนูไม่เคยไปไหนเลย พี่สั่งให้หนูอยู่ตรงนี้หนูก็อยู่ตรงนี้ หรือไม่จริง
อืมก็จริงเฮ้ย ดูในทวิตดิ อยู่นี่นะพี่เสื้อแดง ทำไงหนูไม่คุ้นหูเลยเหรอ
เขาน่าจะเล่นไอ้นี่มันแบบว่ายังไงอะ ออกไปแล้วเปล่าประชาชนคนนั้นน่ะ แสดงว่าเฮียแกก็มีฝีมือดิถ้าตีกลับมาได้อ่ะ
หมอไปชุบ
ผมบอกไปชุบแล้วเขาก็ล่อเลยเหรอ
ใช่เขาก็รอด เฮ้ยอะไรอีกวะ
แสดงว่าเขาก็เล่นเป็นอยู่
กูขอให้มึงไปนั่งแข็งฟรีจินตนาการถึงเรื่องบนเตียงกับเขาแล้วเขาบิดมึง
เขาไปกด เรียกหมอตรงที่ไอ้นี่สิเขาตายหรือเปล่าหมอก็เลยมาชุบได้ไง
โอ้โหไอ้ดูคนดูโดเนทมาดิกูขอให้มึงไปนั่งแข็งฟรีจินตนาการถึงเรื่องบนเตียงกับเขาแล้วเขาคิด แล้วให้เขาบิดมึงโอ้โห คุณบิดบิดผมจริงไหมนะ
หนูไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นครับ
เออของแบบนี้มันใจแลกใจอยู่แล้วเนาะ
ถูกต้อง ไหนๆก็ขับมาจากโคราชแหละน้ำนึงคงไม่เสียหายหรอกมั้ง เอาเส้นปะ
มันกูไม่เสียหายหรอกมั้ง
เอาเส้นเลยปะ
ฮัลโหล
ได้ยิน
ถ้าได้จริงต้องจัดในเน้นๆเลยนะ ไอตะกุอยากเห็นหน้าลูกมึง
ได้ยินพี่ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
โหลใครควยแข็งอะ
เพื่อน เพื่อน
ครับ
ดูเฟซดิ
อะไร
เฟซ โอ้ ความคารมเป็นต่อรูปหลอกเป็นรองมันเป็นแบบนี้นี่เอง อะไร ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ ว่าจะไหน
คือเข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องเลยได้ไหม อันนี้คือ
เรื่องไหนอีก
ไม่ถามอันนั้นแหละแต่จะถามอันนี้ครั้งสุดท้ายคือ ร้อยใช่ไหมครับร้อยหรือไม่ร้อยแบบได้เจอร้อยไหม
ถ้าพี่ร้อยหนูก็ร้อยอยู่แล้ว
โอเค น่ะหนูไม่ร้อยหรอกหนูเดินหนีจากพี่นะ
เอ้า เดินหนีอะไรก็นึกว่าพี่จะแบบว่าไปหานู่นนี่
หาใคร
หานั่น <laughs> เพื่อเขามีเรื่องกันแล้ว
ไม่มีนะ ไปเดี๋ยวพาไปดูมาเนี่ยหนูมาเนี่ย